มีใครเป็นเหมือนหนูแหม่มไหมคะ ตอนนี้ค่ะ อายุที่มันมากขึ้นนะคะ ตอนนี้หนูแหม่มกำลังจะ 58 นะคะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็กับคุณบ๊อบบี้ด้วย อันนี้มาพร้อมกันเลย เนื่องจากว่าเราอะใช้ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน เราจะเป็นคู่ที่ตรวจสุขภาพร่างกายทุกปีเป็นประจำ ตอน 30 35 40 45 มันไม่เจออะไรหรอก เราแข็งแรง เราทำอะไรก็ได้ ยังดู young ดูยังดูหนุ่มอยู่ ทุกอย่างยังดูดีอยู่ พอเริ่มต้น 55 มันก็เริ่มมีทรายบางอย่างบอกว่าน้ำตาลเยอะนะ ไขมันเยอะนะ เราก็ยังรู้สึกว่าเออ มันก็แค่เยอะนะ มันยังไม่ถึงขีดแดงหรอก เป็นคนชอบกินไง เป็นมนุษย์ที่ชอบกินมาก เพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้ก็คือสรรหากินชิมอะไรอร่อย ฉันไป ฉันบุกไปถึงที่ แต่สุดท้ายค่ะ มันออกตรงนี้คือหนูแหม่มเริ่มเป็นคนที่แบบ เอ๊ะทำไมไม่ active เหมือนเมื่อก่อน ไม่กระฉับกระเฉง ไม่สดชื่นเลย ทำไมฉันวิงเวียนหน้ามืดบ่อยๆ แล้วเหนื่อยง่ายบ๊อบบี้กลับเป็นอีกแบบหนึ่งมือชาเท้าชา on on off off เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปตรวจแล้วล่ะ สิ่งที่ตรวจแล้วเจอคืออะไรรู้ไหมคะ ในวัยที่มันถึงเวลาแล้วหนูแหม่มเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ใกล้เหมือนกันแล้ว คือหลอดเลือดของเราอะค่ะ มีคราบไขมันที่จะพร้อมอุดตัน หมอบอกว่ามันเลยเส้นแดงแล้ว นั่นหมายถึงว่าคุณต้องกินยาแล้วนะ เราก็รู้สึกว่าเราเคยได้ยินเรื่องการกินยาละลายไขมันในเส้นเลือดต่างๆ มาเนี่ย แต่ละคนก็ล้วนมีแต่ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเลย บางคนเนี่ยกินตั้งแต่ตอนเจอจนปัจจุบันนี้เนี่ยล้างไตแล้วนะ งั้นแสดงว่าเอฟเฟกต์ของยามันค่อนข้างร้ายแรง เราก็รู้สึกว่าเราไม่เลือก ก็จับมือกันสองคนผัวเมียจับมือแน่นๆเลยนะสองคนผัวเมียแล้วกลับมาบอกว่าบ๊อบบี้ต่อไปนี้เราต้องระวังเรื่องอาหารแล้วนะ ทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยระวังเรื่องอาหารไม่พอ ต้องบอกว่าหนูแบบโชคดีมาก เราทำบุญมาดี เราไปเจอ choles-x ค่ะ choles-x คืออะไร ต้องบอกว่าในนั้นคือธรรมชาติทั้งหมด และช่วยบำบัดในเรื่องของคราบไขมันที่มันจะไปอุดตันในหลอดเลือด และช่วยให้หลอดเลือดต่างๆ ที่มันกำลังจะแย่มันแข็งตัว หรือแม้แต่หลาย ๆ คนที่กำลังเจอภาวะเหมือนเรา อันนี้แหละตัวนี้แหละช่วยได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือหนุ่มต้องตรวจสอบก่อนอันดับแรกหนุ่มโทรหาเขาเลยนะคะ บอกว่าหนุ่มขอทราบรายละเอียดของ choles-x หน่อยเขาให้เภสัชกรมาคุยด้วย ซึ่งคิดค้นโดยเภสัชกรจากจุฬาลงกรณ์นะคะ choles-x เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง อันนี้คือสารอาหารบำบัดจากธรรมชาติ 8 ชนิด น้ำมันปลาชนิดพิเศษ สเปคเป็นนำเข้าจากประเทศนอร์เวย์ โอเมก้า 3 ใส่สูงถึง 3 เท่ากว่าท้องตลาดทั่วไปที่เราเคยเห็นมา หมดกังวลได้นะคะ ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีประหลอด ไม่มีตะกั่ว เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยที่มีสเปคแบบนี้ น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่คือเกรด A เลยนะคะ เป็น Extra Virgin Oil อันเนี้ยมั่นใจได้ โรงงานเชื่อถือได้ มีเครื่องหมายอย.รับรอง และผ่านการผลิตโดยมีคุณภาพมาตรฐานโลก และที่สำคัญคือมีเครื่องหมายฮาลาลด้วย 1 ที่เราตัดสินใจคือไม่ใช่สารเคมี 2 ไม่ใช่ยา 3 เป็นสารอาหารที่ช่วยบำบัดหลอดเลือดโดยตรง เราก็บอกว่าบ๊อบบี้ถ้าเราจะลอง 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เต็มที่ ถ้าไม่ดีเราก็ถอยแค่นั้นเองหนุ่มลองมา เดือนกว่าแล้วค่ะ แล้วตอนนี้สั่งซื้อเองด้วย ตอนแรกเนี่ยเขาก็อนุเคราะห์ พอเอามาเสร็จตอนนี้คือไม่ต้องอนุเคราะห์แล้วนะคะ ดิฉันเป็นลูกค้าของคุณเต็มตัว เขาก็แนะนำวิธีการรับประทานสำหรับหนูแหม่มอะค่ะ ที่มันเลยเส้นแดงเลย หรือว่าใครที่เลยเส้นแดงแล้วเนี่ย แบบสั้นๆเลยนะ รวดเร็วเลยนะ เร่งรัดเลยก็คือเช้า 2 เม็ด เย็น 2 เม็ดหลังอาหาร ส่วนใครที่อยากจะกินเป็นเมนเทน แล้วก็กินไว้เพื่อห่างไกลก็เช้า 1 เม็ด เย็น 1 เม็ดเท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเราใจร้อนมาก พอหลังจากเดือนกว่าเรากลับไปตรวจ ไอ้เส้นแดงที่เราผ่านมันไปอะค่ะ มันลดลงมา แล้วมันมาอยู่ตรงปิ่มๆแดง นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าหนูแหม่มกินต่อได้ และที่สำคัญไม่สะสมไม่ตกค้างในร่างกาย เนื่องจากว่าทั้งหมดคือสารสกัดที่เป็นธรรมชาติล้วนๆ ตอนนี้ลามปามไปถึงคนในบ้านแล้ว แต่ที่สำคัญคือคนที่ยังไม่เจอไขมันในหลอดเลือดเหล่านั้น ก็สามารถกินได้เช่นเดียวกัน เพื่อให้คุณเนี่ยไม่อยู่ในเส้นของความเสี่ยงที่คุณจะไปเจอกับโรคนั้นๆ พวกเราอะค่ะ ตอนนี้เรากินมาในระดับที่แบบเราเสถียรและคงที่และอาการที่พูดมาทั้งหมดหายสนิทค่ะ คุณบ๊อบบี้มือชาเท้าชาไม่มีแล้วนะคะ ส่วนหนูแหม่มอะค่ะเหนื่อยง่ายไม่มีแล้วกลับมาออกกำลังกาย ร่างกายก็คงเดิมเสถียรทุกอย่าง พี่บ๊อบบี้อะค่ะ เป็นไขมันพอกตับนะคะ ตอนนี้คือใสกิ๊กจางลงจางลงจางลง ตอนนี้เห็นตับใสกิ๊กเลยพึงพอใจมากหนูแหม่มก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอากล้องตั้งเลย ฉันอยากพูดวันนี้คือเหตุผลทั้งหมดที่ตั้งกล้องแล้วนำมาพูด เผื่อว่าใครหลาย ๆ คนกำลังเจออย่างเรา อย่าลืมนะคะ ว่าร่างกายของเราอะค่ะ นับวันมันก็ใช้ไปเรื่อย ๆ เพราะฉะนั้นหนูแหม่มอยากแนะนำว่าคนที่ยังไม่เจอสามารถกินได้ค่ะ เพราะมันสามารถทำให้คุณห่างไกลโรคเหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน วันนี้หนูแหม่มขอเป็นตัวแทน choles-x นะคะ มาแนะนำให้ทุกท่านว่าคุณมั่นใจได้กับ choles-x ค่ะ